สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนสบายดียาม ยามแรงพี่น้องหาโมง
สบายดี
ไอ้ ไอ้เอ้ย
สวัสดีปะลุง
เจ้ย
สบายดีปะลุง
มื้อนี้เฮาสิไปไส คือคือรถคนละคัน
ไปโมบุญ
เฮาสิไปโมบุญพี่น้องเอ้ย ไปกับนางมีเท่าจิตเท่าเจ้ยพ่อเจ้ยแล้วก็สาวบัวไล สิไปโมบุญ พระจะแผ่บุญ เหาะพี่น้องเอ้ยสิไปโมบุญ ไปโมบุญบ้านนาจารย์พี่น้อง เฮาไปเป็นทีมเลยพี่น้องเอ้ย
เด้ช้าอนุนก็สิไปนำ
ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน
เด้ช้าอนุนก็สิไปนำ
เอ้ ยสาวเงินน้อยก็สิไปนำ อ้าวอย่านี่
น่ากินรถกินรถน่ามึงได้นี่เห็นไหมมันถังขาด หัว หัวเจ้ยมึงได้หามาถังกันขาดหา
สาวเงินก็สิไปนำพี่น้อง
เฮ็ดได้เอง
ไปพี่น้อง
อ่ะกินรถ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 
ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่
เฮ้ยนี่นะกินรถ
มื้อนี้เมตาก็ไปนำพี่น้องเอ้ยโห
สบายดีพี่น้อง
ไปนำกันไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลยพี่น้อง
ไป ไปโมบุญอีกก่อนพี่น้อง
ไปโมบุญบ้านนาจารย์
เช้านี่ก็ไปแล้วใส่บาตรแต่ว่าตอนแรกไปอีกพี่น้อง ไปบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแอนเพิ่นไปกับมันนั่งขีดได้พี่น้องเอ้ย
แม่ลูกสาวพี่น้อง
ไปกับลูกสาวสาวขีดเพิ่น
ไปบุญนำกันเด้อบุญนำกันเด้ออยู่บ้านนาจารย์พี่น้อง
ไปบ้านนาจารย์ก็จะมาแผ่บุญพี่น้องเฮาก็ไปโมบุญ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ไปมาหอนงานนะพี่น้องเอ้ย ถ่ายอยู่นี่นี่บ่ อีลอนมันคือบ่ไปโม
ห้องกันอีกแล้ว
มี ปะ
น่าจะด้วย
มาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้อ
มันมันที่เก่ามาบาได้น่ะสามคนใส่แล้วเออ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 ข่าว
ไม่ยัง <laughs> พออยากไปเสียบ้านเขาเตะบ้าน
โอ้หมู่บ้านมีเนาะสี่หาคนนั้นเนาะมีเสียง
บ่
เรียบ้านพี่น้อง
ขับเบิดบ้าน
ไป ไป <laughs> หากลับมาสิเมื่อละ
ยัง
บ่
หากว่า ใส่กัน พากันมาโมบุญพี่น้องเลย บ้านนาจารย์ เท่าพ่อเท่าพ่อ เท่าพ่อพี่น้องตรงบ้านนาจานพี่น้อง เป็นบุญแจกข้าวน้ำเพิ่นนะพี่น้อง อันนี้ห้องอีตองอันนี้เอายกให้มันเลยอันนั้นห้องลูกหา ได้ขนมพี่น้อง น้องคิดจะได้ขนมพี่น้อง บอก มา นี่มาไปเท้า มาแล้วก็เลี้ยวเบิ่งเห็นลูกชายเตะบ้านเขาอ้าวทางนี้อยู่ทาง บอกก้อยว่าจอดเบิ่งก่อนที่บอกก้อยว่าเป้าไปนานแต่ก่อนจะสิมาพี่ว่าซั่น แล้วนี่นะลูกมาเตะบ้านนั้นมีเวลาเนาะบ่ได้ยากบ่ได้ยากสวนมาเสียจนเขาเลิกพี่แล้ว ตะกี้เราบ่ได้มา มาพอดีอันเห็นลูกเตะเขาแล้วก็ห้องอยู่ทาง
โอ้ ผักกาดเกียม
อิง
ของกินเฮาพี่น้องเอ้ย
สองอันคิดเลย คนน้อยเดียว
ของกินเฮามีลาบ
มึงเห็นอยู่คิดมันมีดไปเตะเขาบาน กูว่ากันกูว่ากัน
อันนะ
เขาโดดใส่เขาบ่ถูก จักเลย เขามีดเตะเขา อีแม่เบิ่ง
ของกินพี่น้องเอ้ย
เตะเขาเฉย
กา เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง
เป็น
ลาบศีล
ละ เมเคสเคส
ลาบศีลเฮา
เคสจะบอกตัวแนมไปจะคือบัก
โอ้ ป้าทีมงานเฮา
อ่านกับบักมีด มันใส่ชุดสีดำ บักแม่น
มาโมบุญ แม่นยังหำอย่าอย่าเท่าอย่าเท่าอย่าเท่าอันนี้ อย่าเท่า
ไงเงือก
พากันมานำ สาวขีดกันมา อย่ามาลูกละอย่ามาให้แม่เขา
ไป เลิกกินตัวเดียวสามัคคีกัน
กินตัวเดียวสามัคคีเพิ่นว่า
เพราะว่าพี่น้องอันอันตัวนี้นะ เพราะว่า ฉายาลูกแม่เดียวพี่น้อง
ตระกูลเดียวกันเลยพี่น้องนี่
ตระกูลเดียว
<laughs> ใส่ยาลูกแม่เดียวจะตระกูลเดียวมา คนก็ เริ่มมาหลายอยู่พี่น้องพวก ตัวพวก
อ้าว บ่มาทางนี้ว่ามันแดด
ตอนนี้สาวเจอกำลังงัดกระปุ่นพี่น้อง ป้าตัว บ่วงเอาพัก สะเจยกำลังงัดกระปุ่นกับนักสาวขีดผู้ ป้า ตัวพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่เจ้ย เนี่ยแซ่บพุ่นนะ แซ่บขนาด อืม งัดงัด แซ่บหลายป่ะจ๊ะ อืมเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อืม แซ่บหลายพอน้องเจ้ยว่าแซ่บหลายเพิ่น อืมน้องเจ้ยมากินผักพี่น้องเอ้ย
เอามาบดซะ มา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 
อืม น้องคิด งานพักกันเลยค่ะ
เออมึงได้ในเรื่องละเก็บอืมก็ไม่ได้แล้วกู
รักษา
นั่นน่ะน้องเจ้ยเห็นยัง
ก็กระลาดมาพี่กี่พุ่น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเด้อ
บ่รักษามันไม่เยอะเนี่ย
บ่ถ่ายหูถ่ายเอาหูเลยเฮ้ย เดี๋ยวเอาน้ำอัน
แบ่งห้องแน่
แบ่งน้ำกันพี่น้องน้ำเบิด
เฮ้ยพอพอพอ งัดไปเด้อพี่น้องงัดไปเด้อ
อยากขับพูดในเด้อพี่น้องเอ้ย ยังมือได้จะคำ
แซ่บบ่สาวคิด
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
เรา
อร่อย อร่อยมาก
อร่อย อร่อยมากกันเหรอ
อร่อยมาก
แดงพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เดินมาเด้อมางัดน้ำเด้อพี่น้อง งัดปุ้นงัดปุ้น
พี่น้องเอ้ย น่าเหยียด
อืมลาบ
ลาบพี่น้อง เราก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องผู้ พากัน เอ้าสาวคิด ทางนี้มองเห็ดอยู่เห็ดกิน โอ้ทางเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเอ้ย ได้เวลาเมื่อแล้วพี่น้อง ไปไป โอ้น้องเกออกก่อนน้องมี เอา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  สมาแว่นแท้นะ ถ่ายเมตาก่อน โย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  เช้าขี่จิครับเอง พอแหนกล้างถ้วยพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เจ้ากำลังซอย ไปพี่น้อง คลิปนี้จ้าว่าไล่กะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิป
เดินมาเด้อพี่น้อง
สาวบัวไลแต่ต้นจนจบคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อเด้อจ้ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องแม่ตาขอฝากกดติดตามช่องแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณล่วงหน้าจ้าบ๊ายบาย
อย่าลืม เด้อ ไป ไปสบายดี